FC เรื่อง พี่น้องจอมซ่า หรือว่าฝาแฝดจอมซ่า ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ตื่นมาสูดอากาศหน้าบ้าน หอมหวานจังเลย สูดโควิดเข้าไปหรือเปล่า ดูน้ำสิเปียกไปหมดแล้วเสื้อเนี่ย เฮ้ย อ้าว ลืมบอกนี่เราชื่อ โมนะ ยินดีที่ได้รู้จัก เนี่ย แม่เรา ชื่อไม้ เนี่ย ฝาแฝดเรา ชื่อมิว เดี๋ยวแนะนำตัวให้ พ่อฉันน่ะเหรอ นี่ พ่อฉันชื่อม่อน เป็นไง แล้วมาแล้วเมื่อกี้มือไปหน่อย เฮ้ย ทำอะไรดีเนี่ย มาหาของเล่นดีกว่า มีอะไรเล่นหรือเปล่า ไปเล่นของเล่นกัน ไป ได้ยินฉันไหมมิว ได้ยินฉันหรือเปล่า อะไรดีอ่ะ ไม่รู้สิ ไม่มีอะไรจะเล่นเลย เล่นข้างนอกกันไหม เล่นอะไรล่ะ เล่นวิ่งไล่แปะกัน ใครเป็นน่ะ เธอเป็นวิ่งไล่แปะให้ฉัน ตามให้ เธอเป็นนะ โอเค มานะ ได้ เอ้ย แปะให้ทันล่ะ ฮ่าฮ่าแปะไม่ทันนะดี <laughs> ยังไงเธอก็ไม่ทันฉันหรอก เพราะฉันเก่งที่สุดในโลก โอ้ย นี่แน่ เอ้ย อย่าให้ฉันจับได้ละกัน เด็กสองคนนี้เล่นอะไรกันเนี่ย ฮ่าฮ่าระวังฉันจับได้นะจ๊ะ รัน เธอไม่จับได้อยู่แล้วเพราะฉันเก่ง วิ่งเร็วกว่าเธอเยอะเลย ใครบอกฉันก็วิ่งเร็วเหมือนกัน โอเค เราวิ่งกลับบ้านกันเถอะ ฉันชนะวันนี้ อ้าว โอ้เจ็บคอ ถึงแล้ว โอ้ยเหนื่อย เป็นตลอดเลยอ่ะ เฮ้ยเธออ่ะ ก็ได้แต่นั่นน่ะ โอ้ยนิ่งอีกแล้ว ห้ามนิ่งไงก็บอกอยู่ว่าห้ามนิ่ง ทำไมฉันจะนิ่ง ว่าแต่ทำไมฉันขอบ่นนิดหน่อยนะทำไมอ่ะ เมื่อกี้เราวิ่งไล่แปะกันใช่ไหมฉันเป็นใช่ไหม เธอวิ่งเร็วเกินไป เธอวิ่งเร็วคูณ4ฉันวิ่งเร็วแค่คูณ3โกรธเราไปเลย ไปก็ได้ ชึ ไม่คุยด้วยเรา ไม่ต้องเข้ามานะ ไม่ต้องเข้ามาบ้านนะ เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ เล่นคอมดีกว่าตั้งเยอะแน่ เฮ้ย อาบน้ำเสร็จละ ไปเปลี่ยนชุดดีกว่าแล้วเป็นยังไงล่ะสวยใช่ไหม ว่าแต่ ลูกๆไปไหนกันนะ นี่โมลูกค่ะแม่ ดูอะไรอยู่จ๊ะดู YouTube ค่ะอ๋อจ้ะจ้ะดูช่องอะไรเอ่ยช่องเกมซากุระเลิฟโรบอกค่ะ โอ้ดีจังเลยนะเนี่ย ใช่ค่ะ หนูรักช่องนี้มากๆเลย แม่ก็รักเหมือนกันจ้า ว่าแต่ พี่มิวน้องมิวอยู่ไหนเหรอจ๊ะ อยู่ข้างนอกบ้านนะคะ โอเคจ้ะ ทำไมตอบความเสียงแหลมๆนะ ช่างมันเถอะ ไปหามิวก่อน มิวงอนอะไรพี่เขาหรือเปล่า น้องมิวลูกมีอะไรทำไมออกมาตรงนี้ ก็หนูอะ โดนพี่เขางอนนะสิ อ๋อ งอนเพราะอะไรหรอ พี่ หนูอะเป็นงอนก่อนใช่ไหมหนูใช้แค่คูณ2 3พี่เขาใช้คูณ4อะ วิ่งไล่จับกันน่ะ หนูแพ้เลย พี่ก็มาว่าด่าหนูแล้วหนูก็งอนแค่นี้เองพี่ด่าว่าหนูแบบแพ้อะไรแบบเนี้ย แล้วเขาก็งอนเองไปเลยอ่ะ เหรอจ๊ะใช่อ่ะ โกรธพี่เขา โกรธสุดโกรธสุดๆไปเลย โกรธมากๆโกรธที่สุดในโลก <laughs> ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกจ้ะ ไปหาพี่เขาเร็วบอกว่ามาคืนดีกัน โอเคไหม โอเคก็ได้ค่ะ ไป อย่าทะเลาะกันนะไม่เอาไม่เอาลูก เป็นพี่น้องก็ต้องหัดรักกันบ้างสิ นี่ น้องโมลูกขอโทษพี่เขาเร็ว ขอโทษน้องเขาเร็ว ขอโทษค่ะ เล่นด้วยกันนะ โอเคไหม เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้ นี้ จะน้ำมีรอยเปื้อน ก็ชุบชุบชุบลงไปเลยให้สะอาด ชุบชุบชุบ เสร็จแล้ว สระว่ายน้ำสวยปิ๊ง ไม่ใช่ว่าน้ำสีน้ำตาลนะ ไอ้ที่ตรงนี้แหละมันเป็นสีน้ำตาล เนี่ย โอ้โห ดูสิ ไม้มากิดที่บ้านเราเต็มไปเลย ถูปัดให้ออก ติดปูนแน่นนั้นเนี่ย ไม่ต้องละ โอ้โห ผ้ายังอยู่ดี ไม่ต้องไป ไล่ผ้าออก นี่หักป้ายออกไป ชุบชุบ ป้ายไม่ยอมออกไปเลย เดี๋ยวมาดูด แยะมาทำ มาอะไรก็ไม่รู้อะ เหนื่อยนานละ กินต้นแอปเปิลนี้ดีกว่า ต้นนี้น่าจะกินได้สดๆ ไม่ต้องล้าง อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย สดๆ ไม่ต้องล้าง อร่อยจังเลย เฮ้ย แต่ ก็รสชาติแปลกๆอยู่นิดหน่อยอะนะ อร่อยอร่อย เข้าบ้านดีกว่า มืดละ 4 โมงแล้วนี่ มืดเร็วจังเลย ปวดหัวจังเลย ไปนอนพักดีกว่า วันนี้ทำงานมาทั้งวันละ ไปพักผ่อนก่อนดีกว่า ไป ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ บายจ้า ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเราด้วยนะ บ๊ายบาย